สวัสดีค่ะ พบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะ ขิงนะคะจาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้นะคะ ขิงก็จะมาแนะนำนะคะ ตัวงานกลึงนะคะของเราอีกตัวหนึ่งอันนี้ห่างหายไปนานเลยนะคะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบูทนะคะ แล้วก็มีการตับเกลียวนะคะ หัวท้ายนะคะ เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นตับเกลียวแบบนิ้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ สองฝั่งเลยนะ นี่นะคะ ก็ทำมานะคะ เพื่อให้ใส่กับสแตนเลสนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ขิงจะหมุนช้าๆนะคะ นี่นะคะ นี่ปึ๊บ นี่เห็นไหมคะ เข้าไปพอดีเป๊ะเลย นี่นะคะ หมุนช้าๆนะคะนี่โอเคนะ ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกพื้นฐานของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวซุปเปอร์ลีนนะคะ ที่ใช้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ 1 เพราะว่ากลึงเจาะกลึงง่ายนะคะ แล้วก็มีราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดที่ ขิงเอามาให้เป็นตัวอย่างให้ดูเนี่ย ตัวนี้นะคะ ขนาดของเขานะคะ ความโตนะคะจะอยู่ที่ 25 มิลนะคะ หรือว่า 1 นิ้วนะคะ ส่วนนะคะ รูในนะคะจะอยู่ที่ 15 มิลนะคะ ส่วนนะคะ ขนาดของตัวที่ตัฟเกลียวเนี่ยคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ก็คือ 20 มิลนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ ก็คือตามแบบนะคะที่ลูกค้าแจ้งมาเลยนะคะ นี่นะคะ วัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ 20 นะคะ 20 มิล ของเราเนี่ย มันจะมีทั้งหมดนะคะ 3 ขนาดนะคะ โอ้โทษค่ะ มี 4 ขนาดนะคะ ก็จะมีนะคะ ยาวนะคะอยู่ที่ 300 มิลนะคะ หรือว่า 1 ฟุตนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไล่ลงมาเป็น 250 นะคะ 150 แล้วก็ตัวสั้นสุดนะคะ จะเป็นตัวที่ 100 มิลนะคะ นี่นะคะ ขนาดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ วัดให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ 100 นะคะ จากหัวปลายนะคะ จากหัวถึงปลาย นี่ หัวถึงปลายนะคะ นี่ 100 มิล เห็นไหมคะ นี่ ก็เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ งานค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ตัวนี้ของเราก็จะใช้เป็นซุปเปอร์ลีนนะคะ แท่งตันนะคะ มากลึงนะคะ รูในรูก็ยากนิดนึงเหมือนกันเนาะทำให้เป็นรูกลวงๆแบบนี้แล้วก็เท่ากันนะคะดูนะคะ เห็นไหมคะ คือใช้แท่งตันนะคะ มากลึงนะคะ แล้วก็มาตาบเกลียวนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยเนาะ นี่นะคะ เพื่อนๆสนใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานพลาสติกหรือว่าการกลึงอะค่ะก็สามารถนะคะทักไลน์นะคะมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะแอดมินยินดีให้บริการนะคะบางทีอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างก็เนาะ ก็อย่าว่ากันนะคะนี่นะคะจริงๆแล้วซุปเปอร์ลีนเนี่ยก็คือทำได้หลากหลายเลยนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะที่ขิงนะคะทำมาเอามาให้ดูนะคะนี่นะคะอันนี้จริงเยอะมากเลยจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกนะคะก็คือ ลูกค้าสั่งทำเฉพาะเครื่องนะคะเพราะบางทีแบบนี้มันหาตามท้องตลาดไม่ได้อะค่ะหรือว่าถ้าเป็นงานฉีดอะค่ะราคาค่อนข้างสูงนะคะเพราะเวลาขึ้นโมนทีเนี่ยโอ้ก็หลายตังค์แล้วอะค่ะนะคะ แต่เกิดสมมุติอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ตัวเป็น diameter นะคะเป็นแท่งตันเงี้ยมาเจาะกลึงได้ก็คือความยาวสุดที่ทำได้นะคะประมาณสักไม่เกิน350มิลนะคะก็คือถ้าเกิดสมมติยาวมากกว่านี้เครื่องคว้านตรงนี้ค่ะมันไม่สามารถคว้านเข้าไปได้นะคะตรงนี้นะคะที่เป็นรูๆนะคะ สวยงามค่ะ งานละเอียดด้วยนะคะ ช่างของเรามีความชำนาญนะคะในการเจาะกลึงเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วส่วนลูกค้าบางท่านเนี่ยถามว่าเอ๊ะ เล็กขนาดไหนนะคะหรือว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะที่รับทำจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่าต้องแบบ15มิลขึ้น20มิลขึ้นเพราะว่า ใบเจาะหรือว่าอะไรเครื่องเจาะของเราเนี่ยมันไม่ได้มีเล็กขนาดนั้นนะคะก็คือสามารถสอบถามก่อนได้ว่าเล็กขนาดไหนนะคะสามารถทำได้บางทีอะค่ะเท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างนี้ก็ทำได้นะคะแต่ว่ามันต้องดูด้วยว่าลักษณะว่างานยากง่ายนะคะแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาให้ดูตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ตัวเล็กเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะพอดีเมื่อเช้าช่างเพิ่งส่งงานมานะคะ เราก็จะมีการ QC ก่อนทุกครั้งนะคะ